สวัสดีจ้าทุกคนเราจะเก็บผักกาดสนิมนะจ๊ะ เพื่อนดูบรรยากาศ <laughs> ทุ่งผักกาดสนิมของเรา เพื่อนๆเดี๋ยวมาช่วยเราเก็บนะจ๊ะกำลังแตกยอดกระหน่ำเลยจ้ะเดี๋ยวเก็บไปดองแล้วก็อาจจะไปลวกแช่แข็งไว้จ้าสักนิดหน่อยจ้าพอกินตอนหน้าหนาวจ้ากินกับน้ำพริกนะจ๊ะ <laughs> ไปดูด้วยกันเลยจ้า เพื่อนดูดิอันนี้เราเก็บแล้วนี่เราเก็บบ้างแล้วนะจ๊ะ เราก็กลัวตัวเห็บเรานุ่งกางเกง ขาสั้นมาจ้ะเพื่อนๆไม่ลืมไปว่าจะมาเก็บผัก เราเจอผักอันนี้ด้วยจ้ะผักอร่อยอันนี้กินกับ เราจะลวกน้ำร้อนแป๊บเดียวจะแบบว่าเอาน้ำร้อนลงแล้วก็เอาขึ้นเลย เป็นยอดถั่ว ยอดถั่วนะจ๊ะกินกับส้มตำน้ำพริกแซ่บจ้านี่ยอดถั่ว แต่เราเก็บตรง ที่มันยาวๆก่อนนะเพื่อนๆนี่ มาเลยจ้ะ ไม้ถือไม้อะไรกันสั่นเลยก็ไม่ได้เอามานะเราอะ <laughs> เพื่อนๆดูงามไหมงามไหม นะมันงาม เกินห้ามใจ นี่ เพราะว่า เพื่อนเอ้ยนี่อุ้ยระยะกำลังกินเลยจ้าทุกคนดูดิ อุ้ยนั่นน่ะหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เยอะแยะเลยเพื่อนๆดอกก็เต็มไปหมดเลยอุดมสมบูรณ์มากเลยจ้ะ เดี๋ยวมันก็แตกยอดนะจ๊ะยอดน้อยๆเราไม่เอาเราแต่ยอดใหญ่นะ ดูดิ โอ้โห ได้กินอีกแล้วเราไม่อดเลยจ้าตรงนี้แหละ <coughs> ไม่อดเลยเพื่อนๆ เอามือเรา <laughs> เพื่อนๆเราจะให้ดูผัก ผักกันหน้าเรา <laughs> คนชอบกินผักนะจ๊ะ ใครยังไม่ลองลองนะจ๊ะ ก็คือว่าลอกผิวออกนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวนะนี่ โอ้มีตัวเห็บนะ เดี๋ยวก่อน ลอกผิว ตรงนี้ออกนะจ๊ะ แล้วก็ลวกน้ำร้อนลวก ต้มน้ำร้อนเดือดแล้วก็ใส่เกลืออะไรเหมือนเราลวกผักก็จะเอาอันนี้ลง แล้วอย่านานนะจ๊ะ กลับไปกลับมาแล้วก็เอาลงได้เลยจ้ะมันสุกเร็วจ้ะแล้วก็กลิ่นสนิมจะหายไปแล้วกรอบหวานมากเลยจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ให้เพื่อนๆดูว่างามขนาดไหนมาเก็บอีกนะจ๊ะอีกสักหน่อยเนาะ เอาแบบ ที่มันยาวๆเนาะเสียดายจังเลยอันยาวๆเนาะอยู่ตรงนู้นนะหลายกอเลย เดี๋ยวเรามาเก็บวันอื่นนะเราไม่อยากลุยไปทางนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บใกล้ๆตัวเรานี่นะ ตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ มาจ้ะ ดูแดดดิพาดูแดดอีกแล้วบรรยากาศ อันนั้นเป็นดอกไม้กำลังออกเต็มเลยนั่นดอกแอปเปิลกำลังจะบานแล้วก็ต้นลูกแพรนั่นน่ะก็กำลังจะแตกดอกจ้า อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะเพื่อนๆนี่อันนี้หญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะจ๊ะ ตัวผู้จ้ะนี่ดอกเขานะจ๊ะ ใบก็จะเรียวๆยาวๆ คนก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะ มันเรียวยาวคิดเอาแล้วกันเนาะ นี่ตรงนี้อวบจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเก็บหน่อยดิ นี่จ้ะ อย่าช้าอยู่ใย โอ้ยโอ้ยมือ อย่าช้าอยู่ใย นิ้วมือเราจะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆเราไม่ได้เอาไอ้ที่จับกล้องมานะจ๊ะ นี่มันอ้วน มันก็เป็นกอเดิมๆที่มันเกิดขึ้นทุกปีแล้วจ้า นี่อีกหน่อยเนาะ นี่จ้าเพื่อนนี่อีกหน่อยนะเอานะ เอาเลยจ้า นี่ เราชอบก้านเขามากเลยอร่อยมากเลยจ้าเพื่อนต้องลองนะจ๊ะ มีบางคนบอกเราว่าเก็บอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาทำคลิป นะนานาจิตตังจริงๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ใครจะคิดก็แล้วแต่จ้ะของอร่อยของฟรี มันเป็นผักโบราณผักสมัยก่อนคนยุคใหม่ที่นี่เขาประเทศพัฒนาแล้ว เขาไม่มาเดินเก็บกินหรอกจ้ะเพื่อนๆ เขาซื้อกินจ้าเขามีผักอร่อยอร่อยเยอะแยะ ไอเราอะมาจากเอเชียแล้วเราเป็นคนชอบกินผัก ถ้าคนไม่ชอบกินผักก็ไม่กินหรอกนะจ๊ะแบบนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆได้เยอะเลยเราจะเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บใหม่ เก็บไปวันนี้เราก็จะไปทำเลยจ้ะทำแล้วจะหวานจ้ะเพื่อนๆถ้าไม่ทำเลยจะไม่หวานจ้ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ เม้นได้จ้ะเพื่อนๆ เม้นได้เราไม่ว่าหรอกจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ทำความเข้าใจนิดนึงคนอยู่ต่างแดนอยากกินผักแบบบ้านเรานะมันหายากนะจ๊ะ มันเมืองหนาวมันไม่สามารถมาปลูกคะน้าปลูกอะไรนี่กินได้ในช่วงหน้าหนาวนะ แต่ว่ามีผักป่าฟรีเราก็เก็บแล้วจ้ะเพื่อนๆเอาแช่แข็งไว้กินเราไม่ได้เอาไว้แช่เยอะอย่างละนิดละหน่อยนะจ๊ะ ยังไงพบกันในวิดีโอต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ผักกาดสนิมจ้าทุกคนงามไหมงามไหม เพื่อได้เอาสะเดาฝรั่งไปกินกับลาบในจ้าลาบที่ทำให้ลุงฝรั่งนี่แหละ ยอดน่ากินเนาะสะเดาดูดิ สะเดาฝรั่ง หรือต้นอาร์ค รสชาติขม เหมือนสะเดาบ้านเราจ้า ผักช่วงนี้คือผักสะเดาช่วงเดือน ออกช่วงเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะ อุ้ยเดี๋ยวยอดตรงนี้น่ากินอยู่เดี๋ยวมาเอาหน่อย นี่จ้ะเพื่อนๆกินไม่เยอะเลยจ้ะ แต่เราจะไม่กินสดนะจ๊ะเราลวกเอา นี่จ้ะเพื่อนๆเราจะลวกเอาจ้ะ แค่เอาน้ำร้อนดาดก็ใช้ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆของอร่อยของฟรีจากธรรมชาติทดแทนสะเดาบ้านเราได้จ้า เดินเข้าป่าก็เก็บสะเดาจ้ะของอร่อยฟรีจากธรรมชาติแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะไม่กินเยอะ เพื่อนๆลาบกินกับสะเดาจ้ะ นี่จ้ะสะเดาลวกแล้วจ้ะ เก็บ จริงกินจริง นี่สะเดา เพื่อน เรากินได้ประมาณนี้จะกินมากกว่านี้ไม่ได้จ้ะเดี๋ยวตอนเช้าจะไปทำงานไม่ได้
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.